ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ร้อยทรัพย์นำโชค วันนี้พา เอฟ ซี มาที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อมาขอโชค ต้อนรับปีใหม่กันตามมาเลยครับ นี้มากับแม่รุนคุณปริยา คมประดิษฐ์เพื่อจะมาขอโชคจากแม่ฮันนี่ศรีอีสาน สวัสดีครับคุณแม่นอม
จ้าสวัสดีค่ะ
วัน วันนี้จะมาขอโชคโค้งสุดท้ายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับแม่ฮันนี่เนาะ
จ้า จ้า ใช่ใช่ใช่ วันนี้เราจะปังปังเฮงเฮงรวยๆ
อืม วันนี้จะปังปังเฮงเฮง
จ้า ใช่
ครับ
ก็มีน้ำแดงน้ำเปล่ามาลัยไหว้แบบนี้ปกตินะคะน้ำแดงน้ำเปล่าจ้ะแบบนี้ก้อนใหญ่ๆเลยสีแดงๆจ้า
ครับ อืม พวงมาลัย แล้วก็ธูปครับ เนี่ยมาเด็ดครับ ตอนนี้คุณแม่รุนจะทำการไหว้แม่ฮันนี่
อ่าเข้าไปได้ค่ะ เข้าไปได้นะคะ
ศรีอีสานเพื่อจะขอโชคส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ไหว้ไหว้
เอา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 น้ำมาวางก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยถวายมาลัยเอาถอดรองเท้าคุณคุณคุณตรงที่เขาวางนั่นแหละ ตรงที่เขาวางนั่นแหละเออเออถอดรองวางวางขวดน้ำไหว้แล้วอธิษฐาน
ว่าคุณกันได้นะคะ
ไหว้แล้วก็อธิษฐาน
ค่ะ
ขอบอกชื่อนามสกุล อธิษฐานขอโชคนะครับพาคุณแม่รุนมาไหว้แม่ฮันนี่เพื่อขอโชคส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้จุดธูปตอนนี้นี่นี่นี่อืมแม่รุนกำลังจุดธูปหยุดแล้วก็ไหว้แล้วแล้วอืมแล้วก็ไปปักธูปตรงนู้นน้ำกันตรงที่ปักธูปตรงนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้ อืมนี่งั้นที่ปักธูปอยู่นู่นนู่นกระถางใหญ่ๆนู่นอืม
ไหน
ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ผู้คน มาขอโชค กราบไหว้ขอโชคจากแม่นี้ สีสารเยอะแยะเลย มาดูซิว่า คุณแม่รุนเขาจะ ล้วงลูกปิงปอง ได้ตัวอะไร ตอนนี้คุณแม่รุน ได้วาง ได้ไหว้แม่ฮันนี่ สีสารเรียบร้อยกราบไหว้แล้ว มาดูซิแม่รุนเขาจะล้วงไหล้วงปิงปองได้ตัวไหน ตอนนี้คุณแม่รุนกำลังล้วงไหลูกปิงปอง ลูกที่หนึ่ง
กินลูกสอง
แล้ว เอาสามลูก เออเอามา เดี๋ยวเดี๋ยว หัน
แปด
แปด ตัวแรกตัวศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด
นะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดเนาะ สามตัวได้ศูนย์แปดเจ็ดครับ อืม เอาสองตัวสองตัวอีกดิ นะตัวที่หนึ่ง เอาอยู่นั่นแหละยื่นมาทางนี้สั่งกล้องหน่อย สี่ เจ็ด สองตัวได้สี่เจ็ดครับสาธุสาธุแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ขอให้ ได้สองตัวสามตัวปังปัง
สี่เจ็ดศูนย์หกเจ็ด
สาธุสาธุ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืมโค้งสุดท้ายเป็นไง ลอตเตอรี่วันงวดนี้ขายดีเปล่า
ค่ะ ค่ะขายดีค่ะ ช่วงปีใหม่ค่ะ
อืม
คนมาเยอะ
ช่วงปีใหม่เนาะ
ค่ะ
เออ ขายดีจะหมดแล้ว
จ้า
อืม
มีนะแม่ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดมีนะคะ
สองตัวอะไรนะ สองตัวอะไรนะ
สองตัวเจ็ดสี่สี่เจ็ด อืม นี่ครับ
มีศูนย์เจ็ดแปด
อืม ศูนย์เจ็ดแปดชุดสามตัว
มีเจ็ดเจ็ดห้า
อืม อืม
มีเจ็ดสี่เจ็ดข้างหน้า
ปี เลขอันนี้ได้ได้ตัวไหนอันที่ฝาน้ำแดง
โอ้หนูมองไม่เห็นหรอกพี่
นั่นแหละผมก็มองไม่เห็น
มองไม่เห็น มองไม่เห็นเลย แต่เนี่ยไม่เห็นดอกจะต้นน้อย
อืม อยู่ตรงไหน
อยู่ในนั้นแหละแต่หนูมองไม่เห็นสายตาหนู
อืม
ให้เจ๊ดูให้ไปคุยกับเจ๊น่ะ
มัน นี่ครับคอยดูเลขน้ำแดงที่ถวายแม่ฮันนี่ครับเห็นไหมเนาะ หรือแม่เขาไม่ให้นี่บ่
แปดศูนย์
แปดศูนย์
จ้า
อ่าเลข ฝาน้ำแดงก็ได้แปดศูนย์เมื่อกี้ล้วงหายได้ศูนย์แปดเจ็ดเหมือนกันนะ
อ้าวมันทำไมตรงจังเลย
มาเลยมาเลย
อืม
แปดศูนย์จ้ะพี่
ศูนย์เจ็ดแปด
แปดศูนย์
อืม เหรอ
เจ็ดแปดศูนย์ใช่ไหมที่ได้
เจ็ดแปดศูนย์
สี่สิบบาท
มาศาลแม่ฮันนี่ก่อนจะกลับศรีขอรภูมิ ความแม่ตุน เขามาซื้อ ของ ป่า สักหน่อยครับมีอะไรบ้างเนาะ
ประมาณนี้พอละ
ซื้ออะไรบ้างเนี่ย
อยู่บ้าน แค่นี้แหละเดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ
ซื้อ ซื้ออะไรบ้าง มีซื้อมัน
เออสมันลีออน
ซื้อมันดีออน อ๋อนี่มันดีออนมีมันอะไรบ้างเนี่ย
มันพร้าวจ้ะ
มันพร้าวเนอะ
เนี่ยมันพร้าว มีสมอด้วยเนาะ
นี่สมอนด้วย
อืมสมอเอออัน เราซื้อ
ถ้าเอาเอาอย่างละสิบบาทที่ไหนเอาไปอย่างละสิบบาทนะสองอย่าง ไอ้หมอกับป้อมนะ
อืมซื้อ
เดียวกัน ยี่สิบหรือยังเนี่ย โลนึง เข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวไป
อืม ครับ มีมันพร้าวมันอีออนมีสมอ มีมะขามป้อมมีกล้วย มีหมาก มีมะพร้าว กลับก่อนนะครับ
ค่ะโชคดีนะคะโชคดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับร้อยทรัพย์นำโชคในการทำคลิปต่อไป ใครกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งขอให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานดลบันดาลให้โชคดี ปีใหม่ โชคดีตลอดปีตลอดไปสาธุสาธุ สาธุสวัสดีครับ